สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศของโรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์และโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ พามาชมด้านในของโรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ก่อนนะครับ บรรยากาศภายในนะครับค่อนข้างจะร่มรื่นมากเลยนะครับ มีบ้านพ่อพอเพียงด้วยนะครับ มีมุมโทโทโร่ องค์พระใหญ่ อาคารเรียนด้านในนะครับสงบร่มรื่นมากเลยนะครับทุกคน โรงเรียนมีโล่เต็มเลยนะครับ ก็ดูเป็นโรงเรียนที่มีระบบระเบียบดีอยู่นะครับ ตอนนี้ก็สามารถมาสมัครได้นะครับป.1 ถึงป.6 เนาะ จ้าจ้า จ้า
เฮ้ย ลานกว้างตรงเนี้ย
เหรอ
ใช่เหรอหูไกลมากเลยนะ
ไม่ก็ไม่ไกลนะที่สารศาสตร์ไกลกว่านะ
ทำไมอ่ะพี่ผู้อยู่ป.6 เหรอ
เดี๋ยว
จริงตัวเล็กจิ๊ก
เดี๋ยวทำไมขึ้นมาหนึ่งไวจังอะ
พวกตัวโตจะตาย
ตัวโตแต่หนูเห็นน้องยังเด็กอยู่เลย
เรียนจบแล้ว
มันก็ไม่มีพี่พูดแล้วนะ
เดี๋ยวหนูก็นึกว่าพี่ฟุกอยู่ป.6 อยู่ อืม หนูคิดว่าพี่ฟุกอยู่ป.6 อยู่พี่ฟุกเรียน
ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโรงเรียนสาธิตธรรมศาสตร์นะครับจะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนประถมธรรมศาสตร์เลยนะครับ ท่านใดที่จะมาสมัครนะครับก็สามารถดูรายละเอียดได้ตามนี้เลยนะครับ ฝั่งที่ OR ไฮโซกว่าก็จะเป็นสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้หลักสูตรเก๋ๆไฮโซกิ๊บเก๋นะครับ ก็ต้องมาดูที่โรงเรียนสาธิต มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็จะเป็นโรงเรียนที่ ถือว่าเป็นโรงเรียนเกรด A เลยนะครับก็มีการเข้าที่ค่อนข้างยากนิดนึง ดูมีตึกนะครับค่าเรียนก็ไม่ธรรมดานะครับ หลักสูตรก็ไม่ธรรมดานะครับใครสนอกสนใจก็ ลองศึกษาหาข้อมูลดูดีๆนะครับ ไม่ได้เข้ากันง่ายๆ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้ก็รีวิวบรรยากาศนะครับ โรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์และโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สองโรงเรียนนี้คนละโรงเรียนกันนะครับอยู่ตรงข้ามกัน ข้างหลังของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับสามารถเข้าจากด้านหน้าได้แต่ก็จะลึกนิดนึงนะครับ สองโรงเรียนนี้นะครับเป็นคนละโรงเรียนกันนะครับ หลักสูตรการเรียนการสอนก็จะต่างกันนะครับ ชอบทางไหนก็เลือกเอานะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าสาธิตธรรมศาสตร์นั้นเข้าไม่ได้ง่ายๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับทุกคน